ขอกราบสวัสดีสวีรัตราตรีสวัสดิ์สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับผม ตอนนี้คุณก็อยู่กับเกมเดิมแล้วครับ part ที่สองแล้ว คิดยังไงก็ไม่รู้มาเล่น part สองต่อ นะครับ ก็โอเคผมว่า ไม่ต้องสงสัยทำไมตอนนี้ผมรู้สึกอารมณ์ดีนะครับ ขอมีความสุขก่อนที่เราจะเจอสิ่งแย่ๆเถอะครับ <laughs> เอาละครับมา ไม่รีรอไม่รีรอ กดเลยโหลดเกม อืม มันไม่คิดจะให้รออะไรเลยใช่ไหม มาถึงก็เอาเลยอะไรประมาณเนี้ย อื้อหือ อ่าเอาโทรศัพท์ดังอีกแล้ว จะโทรมาทำไมนักหนา
Uh, hello, hello.
Hello Hello
Uh, for today's lesson, we will be continuing our training on proper suit handling techniques.
โอ้ยังอยู่ดี เอ้ย เอ้ยลืมลืมลืมว่ามันอยู่ ตรงไหนกันวะ
When using an animatronic as a suit,
ชิบหายแล้ว ชิบหายแล้ว
please ensure that the animatronic parts are tightly compressed and fastened by the spring locks located around the inside of the suit.
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยว เฮ้ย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  อุ้ยอุ้ย ผมว่า ผมว่า ผ มว่าไม่ดีสัก เท่าไหร่คาเมล่าครับ
It may take a few moments to position your head and torso between these parts in a manner where you can move and speak.
คา เม ล่า อันนี้ผมไป ดูมาแล้วคำแปลมัน แปลว่า เอ่อช่องระบาย อากาศนะครับ
Try not to nudge or press against any of the spring locks inside the suit.
ช่องระบาย ลมอ่ะเอออันนี้ผมก็ไม่ แน่ใจสักเท่าไหร่ว่า มันคืออะไรเ
Do not touch the spring locks at any time.
ดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
Do not breathe on the spring locks, as moisture may seep in them and cause them to break loose.
อู้ ตรงนี้มีอะไร ตรงนี้มี หรือเปล่า อุ้ยหัวเราะเว้ยหัวเราะ
In the case of the spring locks coupling torso and wearing a suit, please try to maneuver away from populated areas before switching out,
เว้ย เอาเว้ย เอาเว้ย เดี๋ยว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  มีอะไร ไหมเนี่ยแถวนี้อุ้ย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 ทำไม
as to not ruin the customer experience.
มันดูอุ้ยยังอยู่ที่เดิม
As always, if there is ever an emergency, please go to the designated safe room.
อู
Every location is built with one extra room that is not included in the digital map layouts programmed into the animatronic or
้ยังอยู่ที่ เดิมใช่ไหม เดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยว ใจเย็นนะ ครับพี่ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยชิบหายแล้ว โอ้โหเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยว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 โอ้โห
This room the animatronic
เดี๋ยว เฮ้ย เร็วเร็ว audio audio audio
is always on the camera. As always, remember to smile for the sake of Freddy Fazbear.
จี๊ดจี๊ด เลย เฮ้ย error อีก error อีกกดกด โอ้ยทันไหมทันไหม ทันใช่ไหมกูเอาลงโอเคครับ โอ้โหแค่ตีหนึ่งไอ้น้องไอ้น้องเอ๋ย โอ้ย โอ้ยเฮ้ยนั่นมันตัวอะไรนั่น อุ้ยไอตัวนั้นเนี่ยโอ้ยเฮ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 ้ย อุ้ยไม่ดีไม่ดีสักเท่าไหร่โอ้โห เฮ้ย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 กู reboot อีกรอบเลยเดี๋ยว reboot สองรอบเอาอีกรอบเลยโอ้โอ้ย คืออยากจะบอกว่าเกมนี้แม่งใช้อุ้ยเฮ้ยมันมาทำไมมันไปหรือยังมันไปแล้วใช่ไหมมันไปแล้วใช่ไหมเมื่อกี้ตรงขวานั้นผมเอาลงนะโอ้โหโอเคโอเคฮะ เดี๋ยวเดี๋ยวอุ้ยแล้วมันหายไปไหนวะชิบหายแล้วมันหายโอ้โห อะโอ้โห โอ้โห โอ้โห อะ เออ ไม่ให้กูหายใจเลย โอ้ยพี่ครับ เกมแม่งเพิ่งเริ่มไปสามนาทีอ่ะพี่ พี่มึงเอาอะไรกับกูเนี่ยโอ้โห มาไม่ยอมแพ้มึงหรอกไม่ยอมแพ้มึงหรอกนะ จริงๆมาครับ โอ้ยรอโทรศัพท์ดังฮะมาโทรศัพท์ดังดิ อ้าวไม่ดังเว้ยครั้งนี้ชิบหายแล้วเกิดอะไรขึ้น เดี๋ยวเดี๋ยวต้องหายนั่น เดี๋ยวเดี๋ยวมันอยู่ใกล้ๆเราเปล่าโอ้ยไม่อยู่ไม่อยู่ดีมากเห็นโหลหน้ามึงไม่ต้องมาเห็นโหลเลย เฮ้ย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  อยู่ไหน อยู่ไหน ดีแล้วไม่ออกมา ตรงนี้นั่งน่ากลัวมากอุ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เฮ้ยใจเย็นดิพี่เฮ้ยทำไมมันทำไมมันสั่นอย่างนี้เฮ้ยเดี๋ยว โอ้ย โอ้ มันมาจากไหนวะโอ้ โอ้ยมึงเอากูจนได้อะดิโอ้โห มันจะให้กูเจอให้ครบเลยใช่ไหมโอ้โหพี่ครับ เออ โอ้ย โอ้โหเจ็บจี๊ดตึงสวงเธอลวงตูดฉัน เฮ้ย เฮ้ยชิบหายแล้วอะไรมาวะเฮ้ยเฮ้ยเสียงเสียงมันมันมีคนเดินครับกด reboot all เลย โอ้ย อุ้ย เอ้ยเสียงอะไรวะเสียงตรงที่ระบายอากาศปะ ชิบหายแล้วอะไรวะเฮ้ยเฮ้ยมึง reboot เร็ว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 อุ้ยมาทำไมครับพี่ พี่มาทำไม โอ้โหมันมาแอบดูโอ้โหพี่ พี่ โอ้ย ไม่ยอมแพ้ฮะ คนเรามีขึ้นต้องมีลงมีธง ต้องมีขึ้นโอ้ช่างมันเบอะช่างมันเถอะ มึนบึนบึนสนุกจังโอเค โอ้ย เอาว้าว จะเอาก็บอกมาจะเอาก็บอกมาบอกมา คามิล่าก่อน โอ้ย เดี๋ยวนะอย่ามานะอย่ามานะอย่าอย่านะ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  ยังไม่ชั่วโมงนึงเลย เจ้าเหรอ เจ้าใช่ไหม เจ้าก็ว่ามาโหจังหวะนี้ มีอะไรบ้างตรงนี้เอ้ยอะไรนี่ อะไรวะมันคืออะไร อุ้ยอุ้ยอุ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว มันคืออะไร โอ้กดอุ้ยมีไหมไม่มีโอเคตรงนี้ไม่มีอะไร เฮ้ยเราต้องเล่นแบบมีเชิงมีชั้นมีเชิง ตรงยังอยู่ไหมยังอยู่ดี อยู่ดีอยู่ดีครับโอเค โอ้ยพี่ขาเฮ้ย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 เมื่อกี้ อ๋อไม่มีอะไรฮะ โอ้ยเดี๋ยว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 เฮ้ยจะอ่าไม่มีไม่มี ไม่มีไม่มีเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว แป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่ง
Hello.
Hello hello มา hello โอ้ยตีหนึ่งตีหนึ่งตีหนึ่ง โอ้ยพี่ขา อุ้ยอุ้ย error video อ้า โอ้โหไอไอห่านกู reboot all เลย โอ้ ไอเป็ด มาจากไหนไอเป็ด พี่เป็ดเกับกาบเกับกาบโอ้ย reboot all มันจะหายปะวะกี่ทีเลย อุ้ยแม่งมาอีกแล้ววะ ซีซัดซีซัดทำไงดี ทำไงดี โอ้โห พี่ขา กลัวลงอย่าเพิ่งมาไม่มาเดี๋ยวเดี๋ยวมันต้องมันต้องอยู่ตรงนี้ กดเลยหนึ่ง เอ้ยชิบหายแล้วเกิดอะไรขึ้น เดี๋ยวเฮ้ยอย่าไม่ไม่ตลกแล้วไม่ตลกแล้วครับพี่ มึงอยู่มึงอยู่ไหนอยู่ไหน อยู่ไหนบอกมา อย่าทำให้ตกใจได้ไหมโอ้โหอยู่ตรงนี้พี่ขาพี่ขากู reboot ตรงนี้หรือเปล่าถูกหรือเปล่าตรงนี้ก่อนก็ได้มันคง ไม่ไม่เดิน โอ้ย พี่ขายังอยู่หรือโอ้โหยังอยู่ มันยังอยู่ฮะหวัดดีโอ้โห เฮ้ยจับอ่ายังอยู่โอ้โห เต็มหน้า เฮ้ยตรงนี้มันเปลี่ยนท่าหรือเปล่าวะ ชิบเอายังอยู่เฮ้ยเฮ้ยอย่าอย่ามึงเดินมาทำไมโอ้โห กู reboot เอาก่อน ตีสามเองตีสาม ตีสามเองครับพี่ใจเย็นนะ หุยนี่เกมมึงแค่ร้อยเมกมึงฆ่ากูแบบ เอ้ยตัวอะไรวะ ชิบหายแล้ว ตัวอะไรวะครับเฮ้ยตัวอะไรเอาห่านไอห่านเอ้ยตัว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 อะไรตัวอะไรกด reboot ก่อน reboot เอาโอ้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 ยเดี๋ยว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 เกมร้อยเมกใจเย็นพี่ โอ้ยให้เกมแบบห้าสิบกิกมาทำร้ายผมผมยังรู้สึกดีกว่า เอ้ย ไม่มีไม่มีโอ้โหโอเค อะไรต่อ โอ้ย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 เฮ้ยเฮ้ยไอหมีอ้า โอ้ยยึดเด้ โอ้ยพี่ครับผมว่าแล้วโอ้ย ไม่รู้จะพูดยังไง กูจะเล่นยังไงให้ผ่านครับ บอกผมมา บอกมา ไม่ต้องมาส่ายหน้า อ๋อ ส่ายหน้าคือแบบไม่รู้ มึงเล่นไปเถอะอะไรอย่างเงี้ยเหรอ แม่งเอ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวถ้าตาหน้านะ ตาหน้านะ ให้อีก มากสุดห้าตา อ่ะ ได้สามตาติดกัน กูแพ้นะ <laughs> ให้มันรู้ไป มา เตรียมพร้อม เมื่อกี้ตีสามใช่ไหม ตีสาม เดี๋ยวรอดให้ดู โอ้โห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 มาครับ ตอนนี้เริ่มใจเย็นลงนิดๆหน่อยๆ แป๊บหนึ่งนะ ไฮ โอเค ยังไฮอยู่ อันนี้อะไร โอเค มันคืออะไรวะ ซีลิ่งเนี่ย ทำเพื่ออะไรครับ เพื่อ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ไม่อยู่ ยังไม่อยู่ ยังไม่อยู่ อยู่นี่หรือเปล่า ข้างๆไม่มีนะครับ ไหนเอ่ย อยู่ อยู่หรือเปล่า อยู่หรือเปล่า ไหน ไหน ไม่เม ไม่เม โอเค อุ้ยอุ้ยเดี๋ยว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  โอ้ไม่อยู่ครับ ยังไม่อยู่ฮะ โอเค ทำไมกูเล่นผ่านยากยาก ผม โอ้ย เฮ้ย ไอเป็ด อ้า โอ้โห ไอเป็ดเอ้ย ไอเป็ด โอ้ย แม่เจ้า เพิ่งตีหนึ่ง ตีหนึ่งเป็ดเอาแล้ว เป็ดกับกาบ ไอห่าน อ๋อ ไม่ใช่ห่าน ไอเป็ด โอ้โห มาก็เล่นเลยนะ ไอเป็ดเอ๋ย อุ้ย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  เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว มีอะไรวะ ไอ้นี่หรือเปล่า เดี๋ยว กดก่อน เฮ้ย ได้ยินเสียงตุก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  อุ้ย นั่นไง โอ้โห มันมาแอบดูเว้ย แอบดู เดี๋ยว ผมตั้งรับแล้วตอนนี้ ทำ ทำมือแบบกังฟูโจจิงฉือมาแล้วอะตอนนี้ เอาลง อ่า หาย โอเค มา มาเดี๋ยวฟาดหน้าเลยจริงๆ เฮ้ย วิดีโอ เฮ้ย อย่า อย่าพึ่ง อย่าพึ่ง โอ้โห ทันครับ ทันครับ โอ้โห ดูเชิงเมียง ดูแบบ มีเชิงแบบสุดยอด สุดยอดเจ้มจนน่ะ เจ้มจนน่ะ เดี๋ยวจะปั๊บ อย่า อย่า ไม่มี ไม่มี อ่า โอเค ต่อฮะ เดี๋ยว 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 โอ้โห อะไรวะ มันมาอยู่ทางซ้าย นั่นไง กูว่าแล้ว อุ้ย เดี๋ยว เดี๋ยว ใจเย็นพี่ ใจเย็นพี่ กูตั้งกังฟูรอ เฮ้ย นั่นไง กูว่าแล้ว เฮ้ย หรือ หรือว่า พอมันมาทางซ้ายผมต้องหันทางขวาอะไรประมาณนี้ป่าวะเหลืออีกสองรอบนะถ้าแพ้ติดกันที่ผมปิดคลิปเลยมา มา เฮ้ยเอาดิเอาดิเอาดิคิดว่าใครจะชนะมา คนคนหรือผีผีดิเออถามโง่ๆมา เจอติดกันบ่อยๆมันก็ไม่ตกใจหรอกเว้ยให้มันรู้ซะบ้างเฮ้ยเฮ้ย อะไรข้างล่าง เดี๋ยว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 ไม่มีไม่มีไม่มี ไม่มีค่ะ เอ้าหัวเราะแล้วชิบหายแล้วชิบหายแล้ว อุ้ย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 มันอยู่ตรงนี้แน่นอนโอ้โหชิบหายเฮ้ยจึ๊บไม่มีเฮ้ยจึ๊บหลบแป๊บ เออเออจะทำอะไรต่ออยู่ตรงนี้ ตรงนี้แถวนี้ อยู่ยังไงยังไงอะไรตอนโอ้โหไอห่านมึงมาทำไมมึงมาทำไมมาทำไมมึงยืนนิ่งเลยโอ้โหยังอยู่ที่เดิมไอพี่น้อง อย่าหายไปนะอย่าหายไปนะอย่าอย่ามาโผล่แบบข้างหน้านะ จึ๊บปึ๊บซ้ายไม่มีโอเค จึ๊บจึ๊บยังอยู่ไหม มันอยู่ตรงไหนวะยังยังอยู่ยังอยู่ ยังอยู่โอเคโอเคตอนนี้มือมืออย่าไปตบหน้าจอแล้วตอนนี้ระวังไว้ ระวังไว้ยังยังอยู่ยังอยู่เฮ้ยอะไรวะเฮ้ยชึบกดเลี้ยวซ้ายกดคาเมล่าโอ้โหแป๊บนึง เฮ้ยหายใจแป๊บนึงครับ กดลงปุ๊บปุ๊บมาไม่มีโอเคตอนนี้ เอ้ามันไปแล้วเว้ย ไปไหนวะ ไปไหนอะ ไปไหนก็บอกกันด้วย โอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเฮ้ยจึ๊บโอ้ยโอ้โห โอ้โหไอพี่ไอจิ้งจอกมันคือสุนัขจิ้งจอกใช่ไหม โอ้ย อืม เพิ่งตีหนึ่งเว้ย มันเพิ่งตีหนึ่งเว้ย เพิ่งตีหนึ่งเว้ยมันเพิ่งตีหนึ่งเว้ย เอาแบบสักตีสี่ค่อยมาหลอกได้ไหมโอ้โหให้ให้แบบ ได้ตายใจสักนิดนึงอะไรเงี้ยอยู่ไหนแล้ววะ หายเลยทีนี้ โอ้ยเดี๋ยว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 นะเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ อุ้ยไอเป็ดกูปิดแล้วมึงจะเจอมึงใช่ไหมกูปิดแล้วจะเจอมึงใช่ไหมเตรียมโอ้โหนั่นไงนั่นไง นั่นไง นั่นไงโอ้โห ขนาดเตรียมใจยังไงก็ต้องตกใจครับพี่น้อง เฮ้ยจึ๊บมาไม่มีโอเค ไหน มึงอยู่ไหน มึงอยู่ไหนบอกมา โอ้โห เฮ้ย เฮ้ยเจ้าปั๊บอ่าไม่มี ไม่มีเว้ย ตีสองโอ้โหยแปลว่าโดนเมื่อกี้ หรือเปล่าวะ โอเค เดี๋ยวฮึบจึ๊บอ่า โอเค ยิ่งโดนแล้ว เวลาลดหรือเปล่าครับ เวลา รู้สึกมึงมัน โอ้โหไอ เตรียมใจไว้แล้วว่าต้องเจอมึงเนี่ย ไอ้นี่มันจะโผล่มา โผล่มาไหมโผล่มานะนี่มึงโผล่มานะ ถ้ามึงโผล่มานะ ไอ้ไอ้หูกระต่ายบวกหมี โอ้โหมันแอบดู มันแอบดูอย่างนี้ ไปดูกล้องก็ได้ เออจ้า เฮ้ย เอาดิ เอาดิ เอากับพี่ไหมล่ะไอ้น้อง ไอ้น้อง เอาบ่
Hello.
Hello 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 โอ้โห โอ้โหแป๊บนึงโอ้ย ไอห่าน มีอะไรอยู่ข้างหน้าผมอ้า อ้า โอ้ย เจ็บ เจ็บจี๊ดถึงสวงทะลวงอกฉัน นี่เพิ่งคืนที่สามบอกเลยที่สามจริงๆนะน้อง มึงเหลืออีกครั้งเดียว ถ้าผมไม่ผ่านตอนนี้ผมขอปิดคลิป ท้าทาย ท้าทายเว้ย เอาดิ เอาดิ มาไหมล่ะ จะมาไหมล่ะ โอ้ย พัดลมนิดก็ไม่ได้เป่าให้เย็นขึ้นเลย จริงๆ เฮ้ย โอ้โห โอ้โห เฮ โอ้โห เฮ ต้องเจอเป็ดแน่นอนครับผมว่า จริงๆนะ อ้าว มาขำข้างตูด้วย อะจับ อ่า ไม่มี มันไงล่ะ professional professional นี่โดนตายมาเป็นสิบสิบล้านรอบ โอ้ยจ้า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 ดาจ้า จ้าจ้าดาดาดาจ้า จ้าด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 าจ้า จ้าจ้าดาดาดาจ้า จ้าจ้าดาดาดาจ้าเฮ้ยจ้าปั๊บอ่าไม่มีไม่มีไม่มี แป๊บหนึ่งนะ แป๊บหนึ่งนะจ๊ะโอ้ยโอ้โหมันมาแอบดู ไอ้นี่หมีปะวะ อุ้ยแป๊บหนึ่งนะ ขอกดไอ้นี่ก่อน น่าจะใช่ครับ น่าจะใช่ น่าจะใช่ครับ น่าจะใช่ น่าจะใช่ครับ น่าจะใช่ อ้าว เดินช้ามาก เดินช้ามาก ขอกดอีกสักรอบ เอ้ย มันหายไปแล้ว ชิบหาย โอ้โหย ไอหมี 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 อะไรให้กูรีบูตอะไร ไม่มีใช่ไหม โอ้โห หมีมันเอาเว้ย เอาเว้ย มาดิ มาอีกรอบไหม เดี๋ยวตบหน้าหักเลย เฮ้ย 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 ยังอยู่ ยังอยู่ดีหรือเปล่า ยังอยู่ดีใช่ไหม โอ้โห ไอเป็ดเอ้ย โอเค รับ โอ้โห แม่ โอ้ย เฮ้ย โอ้ย แล้วใครเดินมาอีกแล้ว ตีสองเองนะครับ ใครเดินมาอีกแล้ว เดินจังเลย ไม่หลับไม่นอนบ้าง โอ้โห ด้าน video error เดี๋ยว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 คาเมล่าแป๊บ โอ้โห เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว กังฟูตอนนี้ จะต่อยทีวีพัง หน้าจอพังหมดแล้ว โอ้โห ปึ๊บ อ่า โอ้โห มันแอบดูเว้ย มันแอบดูเว้ย เอ้ย มึงกลับไปที่เดิม โอ้โห นั่นไง เฮ้ย เจ้า โอ้โห หลบสั้น หลบ หลบ แล้วขึ้นนี่ โอ้โห ใครเล่นจบนะ หรือใครรู้วิธีให้มันจบนะ คอมเมนต์ไว้ให้ผมหน่อยเถอะ สงสารผมเถอะ นะครับ ขอลาไปก่อนนะ ไอ้ห่าน ไอ้ ไอ้หมีมีหู ไอ้หมีหูเหมือนกระต่าย ไอ้ตาเล็กนิดเดียว เดี๋ยวตบหน้าหักเลย มาหันหน้าหันหน้า โอ้ย ก็ขอลาไปก่อนครับ ผมลงทุนขนาดนี้แล้ว คุณต้องกดไลค์ กด sub sub นี่ตัวสำคัญเลยฮะ แล้วก็กดแชร์ เพื่อให้คนอื่นเนี่ย มาดูและกลัวไปกับผมนะฮะ ครับผม โอเค ขอลาไปก่อน สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยครับ บ๊ายบาย อย่าลืมกด subscribe นะครับ สวัสดีครับ